สวัสดีค่ะเพื่อน มาได้อจ้ะเด้อกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาใส่หมูบดนะคะใส่พริกเผานะคะแบบ ก๋วยเตี๋ยวรส ต้มยำนะคะใส่น้ำพริกเผาลงไปนะคะ ค่ะใส่ตะไคร้ใส่พริกสดลงไป แค่นี้นะคะไม่ต้องเยอะ ลูกชิ้นสองลูก ชามละ30 บาทจ้าก๋วยเตี๋ยวชามละ30 บาทจ้ามาเด้อเด้อจ้า เล่เข้ามาเล่เข้ามา ลูกชิ้นกินไปแล้วสาม <laughs> ลูกชิ้นห้าลูก30 บาทจ้ามาเด้อจ้าก๋วยเตี๋ยวต้มยำ น้ำพริกเผาแซ่บๆมาเด้อค่ะ อือหือ ใส่หมูบดนิดนึง มาต่อจ้าเพื่อนๆแซ่บๆด้วยกัน ก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่มีผักใส่ มีแต่ผักชีลาวบ่ได้ใส่ เดี๋ยวไม่เป็นไร ซดน้ำร้อน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ไม่แต่งหน้าแต่ก็แซ่บ มาได้อค่ะเด้อก๋วยเตี๋ยวสมุนไพร <laughs> อือ อากาศครึ้มต้องเปิดไฟ ตั้งโต๊ะ ไฟไอ้โต๊ะนะถึงจะเห็น มีแรง ตะไคร้หมูบดหอม หอมแซ่บๆ ต่อจ้า ไปเอาเนื้อหมูมาใส่หน่อยนึงตอนนั้นใส่แบบยุบมือหนึ่ง บ่กล้าลำตอนพริก ย่านเผ็ดเอาละ อย่าตรามากันเด้อกินจุบจับจุบจับ คนน้องคนว่าข่อยกิน ดังจุบจับเกลียดแท้ๆว่าติ <laughs> ก็แล้วแต่เธอ <coughs> มาค่ะเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยว ต้มยำ ลูกชิ้นปลาแซ่บๆ ใครไม่แซ่บข่อยแซ่บผู้เดียวเด้อ สดน้ำร้อนๆโอ้ย ไผมาเอิ้นก็บ่ฟัง บ่ได้ยินเนาะ แซ่บ ต้องยำดีๆ ตะไคร้ เคี่ยวให้ละเอียด เราจะเอาไอ้กระดาษมาปิดก่อนเนาะค่ะ สวิตช์ไฟ สไวโตะ กินมาสักกี้ น้ำซุปกระเด็นเลย น้ำก๋วยเตี๋ยวกระเด็นใส่ แล้วกินหลังบ้านต่อ จะกินขิงด้วยจ้ะ ชิ้นพริกลงไป อื้อหือ ร้อนหูหยังวะ บ่เผ็ดบ่แซ่บ อยู่บ้านเรามีอาหารกินเยอะนะคะ คนเขาก็ตะล่อนถ่ายคลิปทำกิน พริกเผ็ดสด ไปแล้วค่ะ สาวไทยขอตัวกินหลังบ้านนะคะ วันนี้ก็มาทักทายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ก๋วยเตี๋ยวต้มยำลูกชิ้นปลา แซ่บๆ นะคะ เผ็ดแซ่บ ลองไปทำตามกันนะคะ กินแซ่บๆ ด้วยกัน โอ้โห พูดลิ้นพันกันแล้วจ้ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Subscribe ด้วยนะคะเพื่อนๆ จ๋า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ